มาย ณภัสสิเฉลยโฉมหน้าคนขับรถหรูมารับหลังได้เปิดตัวเช็คอินที่เดียวกับทายาทโบนันซ่า สงกรานต์เตชะณรงค์เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮาเมื่อทางด้านสงกรานต์เตชะณรงค์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพเข้าคลินิก ซึ่งงานนี้มีคนจับโป๊ะสงกรานต์ควงมาย ณภัสสิไปเข้าคลินิกด้วยกัน หลังมีชาวเน็ตนำภาพของทั้งคู่มาเปรียบเทียบกันหลังเลิกอดีตแฟนสาวแมทภีรนีย์คงไทย ล่าสุดต้องบอกเลยว่าชัดเจนแล้วสัมพันธ์สงกรานต์มายโดยวันนี้มาย ณภัสสิ ได้ออกมาโพสต์รูปภาพกิจกรรม Adidas One Car Challenge พร้อมกับมีรูปถ่ายโปรโมทที่เซ็นทรัลเวิลด์เช่นเดียวกันกับทางด้านสงกรานต์โพสต์รูปภาพโปรโมทงานเดียวกันกับมาย ณภัสสิ และในเวลาใกล้เคียงกันซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆแซวกันสนั่นลุ้นให้เปิดตัวเร็วๆเลยจ้าซึ่งวันนี้เราจะพาไปเปิดโฉมหน้าคนขับรถมาย ณภัสสิหลังเปิดตัวเช็คอินที่เดียวกับสงกรานต์ ซึ่งเป็นชุดเดียวกันกับที่ใส่ถ่ายลงด้วยโดยมาย ณภัสสิได้ออกมาโพสต์รูปภาพนั่งอยู่บนรถหรูของสาวสวยหวานหวานอรุณภานั่นเองจ้า